มาเลยครับ มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋น วันนี้กิ๋นข้าวแลงมืดค่ำไปหน่อย ไปเจียงฮายมาครับ ปิ๊กกลับมาเถิงพะเยาละ วันพูกจะปิ๊กบ้านละ ขนวัตถุดิบเมืองๆ ไปขายหยุดยาวนะครับเนาะ อยากกิ๋นมันยัง ไปร้านปี่น้อยเด้อครับเด้อ ถ้าบ่ได้กลับบ้านกลับจอง มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นครับ อันนี้เป๋นอบกบมะงายแล้วนะครับเนาะ ไปเจียงฮายมาก็เลยบ่ได้กิ๋นข้าวตอน อ่ะ หลายสิ่งหลายอย่างครับ อันนี้ป๋าบดีทอด ป๋าสลิด อันนี้เป๋นซ่าบะเขือแจ้ครับ บะเขือแจ้ บะเขือหืน บะเขือหืน กิ๋นแล้วก็อื้นกะลึกกะลึก อันนี้ก็ทอดซี่โครงหมูครับ อ่ะ เอาเหียหน้อย ถอนตะวา ตะวาจ๋ำความป้อมบ่ได้ <laughs> มาเด้อครับ มาเด้อ มา มันมัน อ่า สุดยอด เคี้ยวก็บ่ดี จะเหลือใค่กิ๋นนั้นกระดูกอ่อนเหียดู มาเด้อครับ มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋น โอ้ บ้านเฮาหนาวครับนี่ วันนี้บ่ได้ไปกระท่อมทำใจ๋ บ่ได้ไปแลงมาเซครับ หนาวแก่ นี่กิ๋นในบ้านนี่นะครับเนาะ อ่ะ มาเด้อครับ อ่ะ ผักกับก็ก่ำลังหามา อ่ะ ผักกับ ผักขี้หูด โอ้ ผักแคสะปะสะเปะแล้วครับ มากิ๋นตวยกั๋นครับปี้น้องครับ